The Finals อีกหนึ่งเกมจากอดีตผู้พัฒนา Battlefield ที่จะให้เราเข้าไปแข่งขันในเกมโชว์เพื่อชิงเงินรางวัล
It's all over and going into the books.
วู้ เอ้
One of our teams have just paved their way to fame. Congratulations to our winners.
ซึ่งในเกมนี้จะมีคลาสอยู่ สาม คลาส ให้พวกคุณได้เลือกเล่นตามความถนัด และในคลิปนี้นะครับ ผมจะมาจัดอันดับอาวุธของคลาส Light ที่มีอาวุธทั้งหมด เก้า อย่างครับ ตอนแรกผมว่าจะทำทั้งหมดเลย แต่ว่าไม่เงยไม่ไหววะเหนื่อย คลาส Light นะครับ คลาสนี้จะมีจุดเด่นในเรื่องของความคล่องตัว และอาวุธปืนที่สามารถสร้าง damage ได้สูงที่สุด แต่จะมีข้อด้อยในเรื่องของพลังชีวิต และตายง่ายกว่าคลาสอื่นๆ อู้มาเริ่มด้วยอาวุธชิ้นแรกกันครับ Dagger มีดปอกมะม่วงที่สร้างความเสียหายได้เพียงเล็กน้อย เมื่อทำการฟันศัตรูจากด้านหน้า มันจะใช้ยากมากๆ เมื่อเอาไปบวกกับศัตรูแบบตรงๆ แต่นั่นไม่ใช่จุดเด่นของมีดปอกมะม่วงเล่มนี้ครับ จุดเด่นของมันก็คือสามารถฆ่าศัตรูได้ด้วยการแทงจากด้านหลัง เพียงแค่คุณใช้มีดเล่มนี้ได้กดคลิกขวาค้างและโจมตีศัตรูจากด้านหลัง ด้วยเงื่อนไขนี้นะครับ คุณจะสามารถฆ่าศัตรูได้ด้วยการแทงเพียงครั้งเดียวเท่านั้น แต่ก็นั่นแหละ มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับ ทางที่ดีควรใช้มีดนี้ควบคู่กับ skill Cloaking เพื่อให้สามารถเข้าถึงแผ่นหลังของศัตรูได้ง่ายยิ่งขึ้น Dagger ผมจะให้ที่ D ครับ ผมมองว่ามันเล่นยากไปหน่อย อาวุธอย่างที่สองครับ ปืน เอ็ม สิบเอ็ด ปืนกลมือเริ่มต้นที่สามารถหยิบมาใช้งานได้เลย เมื่อคุณได้เข้าเกม หนึ่งในปืนที่มีอัตราการยิงที่สูง จุกกระสุนได้เยอะ และใส่จุกเก็บเสียงด้วย แม่งโคตรเท่ โดยเจ้าปืนนี้นะครับ มันจะโดดเด่นในเรื่องของการต่อสู้ในระยะใกล้ ด้วยอัตราการยิงที่เร็วอยู่แล้ว ทำให้สามารถฆ่าศัตรูจำพวก medium แล้วก็ light ได้อย่างรวดเร็วมากๆ อ๋อแล้วอย่าเอาปืนนี้ไปยิงในระยะไกลนะครับ มันไม่ใช่แนวทางของปืนนี้เลย เอ้า ไปไหนอะ <laughs> ปืนนี้ผมให้ที่ A ครับ เล่นสนุกมาก ยิงเร็วสะใจโคตรๆ อาวุธที่สาม เอส อาร์ แปดสิบสี่ ปืน sniper rifle เพียงกระบอกเดียวในเกมนี้ โอ้ ก็เป็นที่รู้กันดีนะครับ ว่าปืนนี้สามารถยิงได้แรงสุดๆ ตามสไตล์ปืน sniper แต่เอาจริงๆนะ ปืนนี้มันจะขึ้นอยู่กับความแม่นของแต่ละคนล้วนๆเลย ใครที่มีฝีมือหน่อย ก็จะทำให้เพื่อนร่วมทีมเล่นได้ง่ายขึ้นเยอะเลยครับ ตาย โอ้ โดยส่วนตัวผมที่จะมี skill การใช้ sniper ในระดับกลางๆเนี่ยเลยไม่ค่อยได้หยิบปืนนี้มาใช้งานเท่าไหร่ แต่ถ้าเอามาเล่นแก้เบื่อก็ได้อยู่ครับ
Plenty of action. Let's see how the next
Yeah เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตังกู ตังกู ออกไปเลย ไอ้เปรต ปืนนี้ผมให้ที่ B แล้วกันครับ ผมว่าเกมนี้ไม่ค่อยเหมาะกับการซุ่มยิงเท่าไหร่ อาวุธชิ้นที่สี่ Throwing Knife หนึ่งในอาวุธสุดแปลกประหลาดที่จะทำให้คุณปามีดเหมือนกับนินจา มันเป็นอาวุธที่โจมตีได้รุนแรงมากๆ แต่จะมีแอนิเมชันการปามีดที่ช้าหน่อย มันจะมีการโจมตีอยู่สองรูปแบบครับ โดยแบบแรกจะเป็นการขว้างปามีดสองเล่มอย่างรวดเร็ว และแบบที่สองก็จะเป็นการชาร์จและโจมตีด้วยการปามีดสองเล่มพร้อมๆกัน โอ้เอาจริงๆแบบที่สองมันช้ามากเลยอะ ส่วนมากผมจะใช้วิธีการโจมตีแบบแรกมากกว่า ผมรู้สึกว่ามันรวดเร็วทันใจดี จัดได้ว่าเป็นอาวุธที่เล่นสนุกดีครับ มันทำ damage ได้เยอะ และไม่ต้อง reload แต่กว่าจะเล่นให้เป็นก็ต้องใช้เวลาทำความเคยชินนิดหน่อย โอ้ what the fuck เจ้ามีดปาผมจะให้ที่ B ครับ อาวุธชิ้นที่ห้า ปืน แอล เอช หนึ่ง ปืนไรเฟิลที่มีรูปร่างหน้าตาคล้ายกับ เอ็ม สิบสี่ จัดได้ว่าเป็นอาวุธที่เล่นได้ยากมากๆ เนื่องจากมันมีแรงถีบปืนที่สูง และคุมปืนได้ลำบากโคตรๆ ซึ่งข้อเสียเหล่านี้มันจะแลกมากับค่า damage ที่สูง ทำให้มันเหมาะกับการต่อสู้ในระยะกลางถึงไกล แต่อย่างไรก็ตามผมก็ยังไม่ชอบปืนนี้อยู่ดีครับ โอ้ย แม่งเอ้ยยิงไม่โดนเลย โอ้โหปืนนี้ผมจะให้ที่ C ครับ ไม่ถึงกับชอบแต่ว่าพอเล่นได้ อาวุธชิ้นที่หกครับ ลูกซองแฝด เอส เอช หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ หนึ่งในอาวุธระยะใกล้ที่ทรงพลังสุดๆ ว้าวมันสามารถฆ่าศัตรูได้เกือบทุกชนิดด้วยการยิง หนึ่งถึงสอง นัดเท่านั้น ในกรณีที่คุณยิงศัตรูแบบเข้าทุกนัดนะครับ แต่ปืนนี้ก็ต้องใช้งานอย่างระมัดระวังหน่อย เนื่องจากมันใส่กระสุนได้เพียงแค่สองนัด ซึ่งถือว่าน้อยมากๆ เมื่อเทียบกับลูกซองแบบอื่นๆ ดังนั้นคุณจะต้องหาโอกาสเข้าใกล้ศัตรูให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ยิ่งใกล้ยิ่งดีครับ เอาปากกระบอกปืนประกบและยิงใส่เลยก็ได้ ซึ่งผมแนะนำให้ใช้ skill cloaking ครับ เจ้า skill นี้มันจะทำให้ปืนนี้เล่นง่ายกว่าเดิมเยอะเลย ทำไรอะ โดยรวมแล้วมันเป็นปืนที่เล่นสนุก โหดสะใจมาก แต่ก็อันตรายไม่แพ้กัน เวลาเล่นก็จะเสียวๆหน่อย อ่ะ เออ เพื่อนช่วยด้วย โอ้ โอ้ ปืนนี้ผมให้ที่ S เลยครับ โคตร badass อาวุธชิ้นที่เจ็ด ปืน เอ็กซ์ พี ห้าสิบสี่ โว้วโว้วปืนนี้จะมีหน้าตาคล้ายกับ เอ็ม พี ห้า ที่หลายๆคนน่าจะรู้จักกันดี โดยเจ้าปืนนี้นะครับ มันจะมีอัตราการยิงที่ช้ากว่า เอ็น สิบเอ็ด แต่ก็ถูกชดเชยด้วยค่า damage ที่สูงกว่า และมันก็ยังมีการติดตั้งศูนย์เล็งแบบ red dot ด้วย จัดได้ว่าเป็นอีกหนึ่งปืนโปรดของผมเลยครับ ด้วยความที่มันเล่นง่าย ทำให้ผมหยิบปืนนี้มาเล่นบ่อยมาก เฮ้ย โอ๊ยโอ๊ย ตาย
Did you catch that, Scotty? We've got our first elimination and the tension is palpable.
อุ้ยระวัง What the fuck อือ นั่นแหละ ตายสักที
Tossing a frag!
The second half of this match is underway. I bet there's a highlight reel play on the horizon, June.
เอา เอา ตังมา
The second half is going to be packed with
ปืนนี้นะครับผมตั้งไว้ที่ S เลย อาวุธชิ้นที่ แปด ครับ ปืนพกเก็บเสียง วี เก้า เอส จากรูปลักษณ์ที่เหมือนจะเป็นปืนพกเก็บเสียงธรรมดากระจอกกระจอก แต่อย่าได้ดูถูกมันเลยนะ ด้วย damage ของมันทำให้ปืนนี้สามารถฆ่าศัตรูในระยะใกล้ได้อย่างรวดเร็วแล้วก็แม่นยำมากๆ อันนี้ตังกูเว้ย เรียกได้ว่าเจ้าปืนนี้จะเป็นอาวุธสาย stealth ของแท้เลยครับ แต่อาจจะต้องพึ่ง skill และความแม่นยำพอสมควร แต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นที่เล่นยากจนเกินไปครับ ตาย
We can see a team wipe on the live wires. Down to just one contestant.
อู้เฮ้ยคอนคอนคอนอย่าโอ้โอ้เออปืนกระบอกนี้ผมให้ที่ S ครับ อาวุธชิ้นที่ เก้า ซอสอีกหนึ่งอาวุธระยะประชิดสำหรับคลาส light ด้วยความที่มันเป็นดาบทำให้สไตล์การเล่นของมันจะคล้ายคลึงกับมีดปอกมะม่วง โดยมันจะมีการโจมตีอยู่ สอง รูปแบบครับ แบบแรกมันจะเป็นการโจมตีธรรมดา และท่าที่ สอง ก็จะเป็นการแทงแบบพุ่งไปข้างหน้า ที่มันจะสร้าง damage ได้ดูแรงกว่า แต่เอาจริงๆท่าที่ สอง ผมไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ เนื่องจากมันใช้เวลานาน และไม่ค่อยทันใจเหมือนกับท่าแรก ตาย เป็นหนึ่งอาวุธที่เล่นสนุกดีครับ และตื่นเต้นมากๆเวลาเล่น ซึ่งข้อเสียของดาบนี้ก็คือระยะครับ ด้วยความที่มันเป็นอาวุธระยะประชิดทำให้มันเล่นยากหน่อยในบางโอกาส จะไปไหน
นินล่านินล่าเออใครก็ได้หยุดนินทีนินคลั่ง
โอ้ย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 ไอ้ดาบนี้ผมให้ที่ B ครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเนื้อหาในคลิปนี้ ต้องขออภัยด้วยที่ความยาวคลิปมันสั้นไปหน่อย ด้วยความที่ผมอยากจะลงคลิปให้ทันก่อนขึ้นปีใหม่ บวกกับขี้เกียจด้วย ถ้าให้ผมพูดถึงประสบการณ์ภายในปีนี้ มันก็เป็นอีกหนึ่งปีที่ให้อะไรกับผมเยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นการทำคอนเทนต์รูปแบบใหม่ จากช่องเล่นเกมธรรมดาธรรมดา เปลี่ยนมาเป็นช่องแนวจัดอันดับ และทำให้มีคนติดตามเยอะมากขึ้น ก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับ ที่พาผมมายังจุดนี้ได้ ขอขอบคุณจากใจจริงเลย <laughs> ในส่วนของปีหน้า ผมจะขอสัญญาว่าจะพัฒนาทักษะการพูดที่ยังติดติดขัดขัดๆและลิ้นพันอยู่บ่อยๆ ให้พูดได้คล่องกว่าเดิม อย่างน้อยก็ทำให้คลิปทำได้ง่ายมากขึ้น เพราะว่าปัญหาการพูดของผมนี่เป็นอุปสรรคใหญ่ๆของผมเลยครับ เวลาที่ต้องอัดเสียงเนี่ยมันจะเหนื่อยมาก แล้วแก้เท่าไหร่ก็แก้ไม่หายสักที และอีกสิ่งหนึ่งที่ผมอยากทำในปีหน้า ผมว่าอยากจะขยับไปทำเกมแนวอื่นบ้าง อย่างพวกเกม Survival Horror ไม่ก็เกม Dark Fantasy ยกตัวอย่างเช่นคอนเทนต์แนวจัดอันดับ monster อะไรพวกนี้ครับ ซึ่งเป็นแนวที่ผมสนใจและอยากทำมากๆ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว ไว้เจอกันใหม่ในปีหน้า และขอให้ทุกคนมีความสุขกับวันขึ้นปีใหม่นะครับ รักนะครับ จุ๊บๆ
Hey, Mommy, I'm a baby waby. I want Mommy Wommy to give me white sauce from her Juggy Wuggies. Mmm, yummy. I want Milky Wilkies from Mommy's Booby Woobies. I'm so silly Willy. I took a poopy in the bed. Mommy, please help me clean it up.